<laughs> ครับผม คนบินได้แต่คำพูดต้องค่อยๆ ครับผม ยายจัน ยายจัน สบายดีเด้อครับเด้อ ท่านเพิ่นว่าครับผม คุณพี่สราวุธคนหล่อครับ ทักทาย ยายว่าจังใดกะซ่างครับผม มือสีหน้ามือหน้าด้านอยู่นี่ล่ะครับผม ทักทายได้จากคุณสราวุธคนเมืองย่านะครับเนาะ สวัสดีทักทายเด้อ ว่าซั่นเพิ่นว่าครับผม คุณหยังกัดข่อย <laughs> หยังกัดข่อย บ่มีหยังดอกนะครับเนาะ เป็นกำลังใจเด้อจ้าครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ คุณอะไรเปิดค่าการมองเห็นนะครับเนาะ เข้ามาเยี่ยมเยียนทักทายในหน้าไลฟ์ครับ มื้อเช้านี้บ่เห็นคุณเพ็ญศรีนะครับเนาะ ระบบอินเทอร์เน็ตของผมคือซ่า ปากกับคำเว้าคือไปบ่นำกัน เดี๋ยวข้อยจะร้องเพลงนี้ให้ฟัง ข้อยก็ร้องบ่เป็นนะครับเด้อ <laughs> สมัยใดเนาะ สมัยข้อยเป็นบ่าวน้อย สมัยข้อยเป็นเด็กน้อยอยู่พุ้นเนาะ เอาว่า โอ้ย ซั่นเพิ่นว่าครับ คุณพี่นวมนทักทายครับผม เพิ่นกะฮ้องได้ตั้งแต่พ่อใหญ่หลุยนั่นล่ะ ลงท้ายเซาฮ้องละ ทักทายเด้อครับเด้อ คุณพี่อ้อยทัก สำเร็จต้องดูแม่นายนาครับผม เบิ่งลาวโลดครับผม บ่บ้ากะบ้องครับผม เป็นสละครับผม แล้วเราจะประสบความสำเร็จ เฮาก็เอาอย่างเพิ่นนั่นแหละครับผม <laughs> เพื่อนในเฟซบุ๊กมันคนละอันกันเลยครับผม เพื่อนในเฟซบุ๊กเวลาเจอกันครับ เห็นหน้ากัน อ๋อ แค่นั้นครับผม งึกหน้าใส่กันแล้วเดินผ่าน ของมักครับผม <coughs> เฮ็ดจั่งใดสิได้กินบาดนี่ครับผม ข้าวเหนียวทุเรียนครับผม ผมเคยไปยืนเฝ้าข้าวเหนียวทุเรียนเนี่ย เจ้าของร้านเพิ่นบ่อยู่ เฮาก็ต้องทำได้ เฮากับคนคือกัน แค่นี้เฮาก็ภูมิใจแล้วครับผม ว่าจั่งใดครับผม ทักทายได้จากคุณสด สันเพิ่นว่าครับ พี่อ้อยทักทายคุณพี่สดนะจ๊ะ สวัสดีได้จากคุณอาเล็กครับผม <coughs> ทักทายกันได้เด้อครับเด้อ ข้อยกำลังสิท่องคำกลอนให้คุณพี่กุหลาบฟ้าเขียวฟังอยู่ เราจะเป็นอดีตของข้อยนะครับ ห่างจากจังหวัดเลย 40 กิโลนะครับเนาะ ผมติดเขตอำเภอจังหวัดเลยเลย ติดจังหวัดเลยเลยครับผม อยู่โซนทางนี้ อย่าว่ากันครับผม <coughs> ข้อยก็ได้ กี้ข้อยหลับแล้วครับผม แล้วหลับแล้วนะครับเนาะ คุณพี่สุดาฟ้าเขียวก็ไปแล้วครับผม เพิ่นก็น่าจะได้เวลาแล้ว สักข้อยก็ได้ กี้ข้อยหลับแล้วครับผม แล้วหลับแล้วนะครับเนาะ คุณพี่สุดาฟ้าเขียวก็ไปแล้วครับผม เพิ่นก็น่าจะได้เวลาแล้ว สวัสดีด้วยครับ เพิ่นเข้ามาทักทายนะครับเนาะ มาเป็นกำลังแรงใจให้ โอ้ ขอบคุณหลายๆ ครับ คุณจันทร์ ทักทายด้วยจ้า พ่อน้องพลอยจ้า ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับผม คันระบบเพิ่นบ่บอกให้ข้อยแก้เปลี่ยนชื่อนี่ ข้อยเป็นสีทักทายเด้อจ้า สั่นมาส่งแรงใจเด้อ ว่าสั่นอาจารย์ว่านะครับเนาะ ขอบคุณครับผม คุณจันทร์นะครับเนาะ ทักทายมาส่งแรงใจ สั่นเพิ่นว่า คุณสดข่อยว่า <laughs> ครับผม คุยกันโลดครับ คนหนุ่มเมืองอุดรกับหนุ่มเมืองร้อยเกินกันแล้วนะ ทักทายคุยกันโลดเด้อ สองคนเจ้านะครับเนาะ คนอื่นเพิ่นเมืองครับ มื้อนั้นเพิ่นเว้าในหน้าไลฟ์ครับ ข่อยนั่งไห้ในหน้าไลฟ์คือกันแล้วครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ คุณพี่ดวงเดือนนะครับเนาะ ที่เป็นกำลังแรงใจนะครับเนาะ ให้กับเพื่อนๆ ว่าคนนี้คือใคร และใครคือใคร และคนนั้นเป็นใคร เพิ่นจะบ่ได้ถามเฮาอีกเนาะ คิดถึงมาก คิดถึงหยัง เพิ่นบ่ได้ไปไสเทื่อ ข้อยก็เว้าไปอย่างที่เราอยากมีแหลกได้นะครับเนาะ แต่เฮาบ่สามารถที่จะมีตรงนั้นได้นะครับเนาะ คำว่าอิสรภาพทางการงาน ผมมีแล้วครับผม ผมอยากเฮ็ดผมก็เฮ็ด ผมบ่อยากเฮ็ดผมก็บ่ นภมนทักทายสาวเหนือครับผม เพิ่นฮู้จักกันอยู่ดอกครับ เพราะว่าแต่กี้เคยเยี่ยมเยียนกันนะครับเนาะ ทักทายเป็นกำลังใจให้ครับเนาะ สบายดี ครับผม น้อมรับ ซั่นผมบ่ติดกล้องวงจรปิดดอก <laughs> ทักทายครับผม สวัสดีครับผม คุณพี่จารุณี ทักทายคุณพี่สุวรรณ ทักทายเขียวเข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้นะครับเนาะ แต่ในตอนนี้พี่สุดาผ้าเขียวก็หายไปแล้วล่ะครับผม เริ่มหายไปละ <laughs> กี่คือดีอยู่ทุกมื้อนี้คือบ่ฮู้จักกัน ฮู้จักผมแน่ เห็นว่าผมช่องน้อยๆก็ได้นะครับเนาะ สักวันหนึ่ง ผมก็จะปังคือกันนั่นล่ะพุ้น <laughs> บายบายจ้า ซั่น เจ้าสิไปไส คุณดวงเดือน ศรีมาคุณ ทักทายเด้อจ้า ซั่นเพิ่นมานะครับเนาะ ผมตาลาย พิมพ์ผิดพิมพ์ถูกแล้วครับ <laughs> พอดีน้องจารุณีล่ะครับผม เข้าไปปุ๊บเห็นแล้วปั๊บ อ๋อ พอดีน้องจารุณี ซั่นว่าจะว่าพอดีสวัสดีครับนั่นล่ะ กะมันเลย มันบ่ได้ว่าจังซั่นนำ มันเลยว่าพอดี ทักทายพ่อใหญ่รวยคนหัวล้าน สวัสดีเด้อจ้า ซั่นเพิ่นว่านะครับเนาะ สวัสดีแล้วเด้อครับเด้อ คุณวิภารัตน์ ทักทายพ่อใหญ่รวยแล้วเด้อครับเด้อ คนละคุณชัยพิชิตบอกว่าทักทายลูกสาว ใจจากพี่ๆเพื่อนๆนี่แหละครับผม ทักทายคุณพี่สดเด้อครับเด้อ ผมดิ้นแล้วครับผม ยุงจะกัด <laughs> พี่เจบอกว่ายุงจะกัดครับ เบาๆ เบาๆครับ คิดวิในใจเขาจะได้รู้ ติดตามกันไปนะครับนะ ลูกสาวพากินข้าวหลาย ตาจิหลับ <laughs> มันบ่เกี่ยวกับลูกสาวเจ๊เฮ็ดเนาะ กะโดนๆพ้อกันเทื่อนึงก็บ่เป็นหยังครับผม ทักทายด้วยจ้า เพิ่นว่านะครับเนาะ คุณสังวาลย์ ทักทายด้วยเจ๊โจม มาซั่นเจ้าเห็นข่อยเอาไปเรื่อยๆนะครับเนาะ เพื่อเพื่อนๆของเรามีปัญหา เพื่อเพื่อนๆของเราอยากต้องการกำลังแรงใจ เพิ่นก็จะแวะเวียนเข้ามาทักทายมาเป็นกับผู้เดียวเขานี่ลงตู่ครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีทักทายรอบห้องเด้อจ้า เจ๊โจมว่านะครับเนาะ ทักทายรอบห้องเด้อ ซั่นเพิ่นว่าครับผม สวัสดีรอบห้อง เปล่าครับ ค่อยๆเคี้ยวไปครับผม ค่อยๆกินไป <laughs> จะได้แซ่บๆนะครับนะ <coughs> ค่อยตื้นเบิด <laughs> ว่าจังใดกะซ่างครับผม มือสีหน้ามือหน้าด้านอยู่นี่ล่ะครับผม ทักทายได้จากคุณสราวุธคนเมืองย่านะครับเนาะ สวัสดีทักทายเด้อ ว่าซั่นเพิ่นว่าครับผม คุณอ่านบ่ทัน อ่านใหม่ก่อน คุณกำลังม่วนก็มีผู้บ่าวโทรหา <laughs> คุยกำลังม่วนก็มีผู้บ่าวโทรหา ข้อยก็เห็นแต่แม่แดงนั่นล่ะครับผม คุยกำลังม่วนแล้วผู้บ่าวโทรหา ทักทายเด้อจ้า เล็กนะครับเนาะ แวะมาส่งกำลังแรงใจนะคะ ว่าซั่น ขอบคุณหลายๆครับ คุณปนัดดานะครับเนาะ โอ้ จะบ่ได้เห็นแบบนั้นเด้ครับผม นั่นเห็นบ่ครับ มาแล้วคุณปนัดดา เราอดบ่ได้ ได้เข้ามาในหน้าไลฟ์เนาะ จังได๋เราก็ทักทายคือเก่าเนาะครับเนาะ คุณปนัดดา <laughs> ขอบคุณหลายๆครับผม ไปใส่เงินนะครับนะ ชอบชีวิตอิสระ ข่อยสิหน่วงเหนี่ยวเจ้าไว้ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับผม เขาก็ต้องการอิสระภาพ หรือบ่เฮ็ดก็ได้ อยู่ที่ของ นั่นคืออิสรภาพทางการงาน แต่สิ่งที่ผมต้องการมากที่สุดนั่นคืออิสรภาพทางการเงิน ผมบ่สามารถที่จะมีอิสรภาพทางการเงินได้ <laughs> เนื่องจากผมหาบ่เก่ง <laughs> คำว่าอิสรภาพทางการเงินนะครับเนาะ มันเป็นอย่างที่เพอร์เฟกต์มากที่สุดที่เราต้องการ คือดีอยู่ทุกมื้อนี้คือบ่ฮู้จักกัน ฮู้จักผมแน่ เห็นว่าผมช่องน้อยๆก็ได้นะครับเนาะ สักวันหนึ่ง ผมก็จะปังคือกันนั่นล่ะพุ้น <laughs> เล่นหลายเกินไปนะครับเนาะ ลูกสาวนุสรณ์มาจากไหนครับผม สวัสดีนะจ้า ได้แล้วไปออเดอร์เจ้านะครับเนาะ ทักทายคุณเพ็ญศรีด้วยจ้า คุณเพ็ญศรีเข้ามาเปิดหูเปิดตา ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนนะครับเนาะ ที่เป็นกำลังแรงใจให้วันนี้นะครับเนาะ ว่าไปบ่ได้ครับ ส่ำนี้แหละครับผม ขอจบไลฟ์ไว้เพียงแค่นี้ครับ คืนเวลาให้กับเพื่อนๆที่ ขอบคุณหลายๆครับผม คุณน้องพูนกะคือกันครับผม แม่นแม่นหลับแล้ว ฉันบ่ได้หลับ ผู้ใดหลับเจจมเจจมบอกคุณน้องพุทธหลับติสวัสดีไลน์คุณเจจมด้วยจ้าคุณพี่อเล็กวานอนฟังอยู่เด้อจ้าครับผมขอบคุณหลายๆครับคุณพี่อ้อยก็กินข้าวอยู่แซ่บๆเด้อคุณพี่อ้อยจะบ่ต้องรีบบ่ต้องแม่นครับอาจารย์เพิ่นมานะครับเนาะจะแม่นมึนเนาะ <laughs> เนียนชั่วโมงครึ่งพะนะ <laughs> แต่ผมอ่านนะครับขอบคุณหลายๆครับแกงส้มมะละกอกับปลาทูเด้อจ้าปลาทูตัวใหญ่บ่ <laughs> นี่ถามอีกนะครับเนาะกำลังตั้งร้านจ้าให้กำลังแรงใจครับยินดีจ้าเจ้าบ่เห็นข่อยตีไปก่อนสนะข่อยฮ้องเจ้าเลยเด้อคุณเจเจ้าบ่เห็นข่อยจะได้ข่อยเห็นเจ้าอยู่ทักทายได้จ้าสวัสดีได้จ้าเจ๊โจมคนสวย <laughs> พายค่ะกอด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 จ้าอาบน้ำเราไป <laughs> อาบน้ำเราไปจะให้ผมกอดทักทายครับผมขอบคุณหลายๆครับคุณเพชรศรีนะครับเนาะเข้ามาเยี่ยมเยียนทักทายในหน้าไลฟ์จงภาคภูมิใจเลยครับเนาะว่าเฮาจะได้พบเจอแต่สิ่งดีๆสิ่งที่ทุกๆคนเคยเห็นในแพลตฟอร์มอื่นที่มันเวอร์วังอลังการแต่เซลคุณพี่ ธรรมชาติไหมตาเอเกยมครับตาเอนะครับผมทักทายได้จ้าเพิ่นว่าคุณพี่สุวีระชัยทักทายคุณเพ็ญศรีได้จ้าเพิ่นมานะครับคุณ จารุณีนะครับนะครับว่าอิสระผมต้องการที่ผมต้องการอยู่คนเดียวนี้นะครับเนาะ อิสรภาพทางการงานนะครับเนาะผมมีเบิดทุกอย่างนะครับผมงานผมสามารถที่จะเฮ็ดได้ขอบคุณจากสวัสดีนะครับเด้อสวัสดีน้องจารุณีครับผมสวัสดีครับเจ้าร้องทักทายน้องจารุณีด้วยคุณพี่ทองพูนคุณพี่ทองพูนคนเมืองร้อยเกินครับผมคนเมืองร้อยคนหนุ่มตื่นเบิดจังไหนตื่นผู้เดียวนึงนะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับผมตื่นผู้เดียวกับตื่นผู้เดียวหันแล้วนะครับเนาะ ลืมเขา อันที่เราอยากมีแหลกได้นะครับเนาะแต่เราสามารถที่จะมีตรงนั้นได้นะครับเนาะคำว่าอิสรภาพทางการงานผมมีแล้วครับผมอยากเฮ็ดผมก็เฮ็ดผมบ่อยากเฮ็ดผมกับยังก็อิสรภาพทางการเงินบอกครับเดี๋ยวก็มาค่อยๆทำไปมาสันเป็นมานะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับผมไปเฮ็ดงานบางใดผมก็ต้องการที่ได้ยินคำบอกคำนี้นะเนาะเพิ่นบอกว่าครับผมป่าพึ่งดอกเรื่องที่กินพึ่งนะครับผมทำผมเนี่ยเลี้ยงใบหาให้หมู่บ่กิน <laughs> ผมกินบ่เป็นครับผม ยังลงไปหลายเกินไปมันก็ออกตาใบอย่างเดียวแล้วเจ้าก็เฮ็ดให้มันถูกทางนะครับผมก็พยายามที่จะไปมันถูกเดี๋ยวน้องแอลเพิ่นจะจัดการให้ผมเองครับผมได้กินทุเรียนเมืองนายูงเด้อจ้าเขียนทักทายเป็นกำลังแรงใจให้นะครับเมื่อกี้นี่ก็ไปเล่นอยู่บ้านเพิ่นครับม่วนครับผมบ้านเพิ่นก็เดินเนาะเพื่อนเพื่อนพี่น้องหลายครับเยี่ยมเยียนทักทายที่คุณไปแทบจะไม่ได้หายใจครับผม <laughs> เรายังโลดเล่นอยู่ตรงนี้นะครับแล้วเราก็เป็นกำลังแรงใจแล้วก็ขอแสดงยินดีความยินดีกับเพื่อนๆนะครับที่ประสบความสำเร็จทั้งที่สามารถมีค่าขนมกิน <laughs> ผมยังไม่ได้ค่าขนมเจ้าผมดีใจนะผมทักทายคุณอเล็กครับผมคุณน้องแอลทักทายรัวเลยบัดนี้ครับผมขอบคุณหลายๆครับผมทักทายจ้าคุณวีระชัยสันใจมนทักทายเด้อสันพนมาครับคุณดวงเดือนสินะพาเราทักทายเด้อจ้าพนมาคุณทองพุนทักทายสวัสดีนะจ้าพนมาครับหนุ่มเมืองร้อยเกินครับผมทักทายแล้วครับผมทักทายหนุ่มเมืองร้อยเกินครับสาวเหนือเข้ามานะครับน้องสวัสดีได้จากคุณณวมนครับคุณแม่นายนะไปเอาบ้านแม่นายนะหลาย 2,000 มันพุ่นไปเอารถ แม่นายนะไปดำน้ารถครับผมทักทายได้จากมวนกุ๊บ <laughs> มวนกุ๊บมวนจะผมอีกครับทางเมืองจันทร์นะครับเนาะอันไผ่เว้าหาจมจมไปใส่ <laughs> ว่าจมหลับอีเหลียคุณชัยพิชิต <laughs> เพิ่นมาโจมจะอยู่กันสองคนเท่านี้แหละคุณพี่สุดลาฟ้าเขียวเขาจะคุยกันแบบนี้แหละครับผมทักทายกัน ข่อยอยู่หม่องนี้ข่อยดีใจเด้ ข่อยอยู่หม่องนี้ข่อยภาคภูมิใจครับผม ว่าขอบคุณหลายๆ เว้าเล่นซื่อเด้อครับเด้อ เจอกันตามคลิปซอ ตามเดิมจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ครับผม เจอกันตามเดิมนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ที่พี่สุดละ <laughs> จะเป็นยากนะครับ จันทบุรีฝนรินจ้ะ โอ้ ฝนตกหนักเลยจ้ะ บ่ครับผม บ้านผมกะครึ้มๆ ครับผม กะบ่ตก เรายังโลดแล่นอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เป็นกำลังใจ แล้วก็ขอแสดงยินดี ความยิน